รัสเซียพยายามที่จะโน้มน้าวเมียนมาคล้ายกับที่จีนทำและหาจุดยืนในภูมิภาคโดยการทำกำไรเพิ่มเติมจากการค้าอาวุธให้กับเมียนมาอย่างถูกกฎหมายและผิดกฎหมายผ่านตัวกลาง นักวิเคราะห์และวิจัยกล่าวว่าเมียนมานั้นพึ่งพารัสเซียเป็นอย่างมากและถือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในฐานะประเทศที่ใหญ่ที่สุดในการจัดการกับอาวุธของรัสเซียคำกล่าวอ้างจากนักวิเคราะห์นักวิจัยที่เชื่อว่ารัสเซียกำลังมองหาการรวมตัวกันในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกผ่านทางเมียนมาผ่านการก่อตัวของกองทัพเรือเพื่อฝึกอบรมที่นั่น เป็นที่น่าสังเกตว่ารัสเซียเป็นผู้ค้าขายอาวุธรายใหญ่อันดับ2รองจากจีนเนื่องจากประเทศตะวันตกกำหนดมาตรการคว่ำบาตรทหารของเมียนมา ตามที่นักวิเคราะห์ซึ่งไม่ต้องการจะเปิดเผยตัวของรัสเซียต้องการเลียนแบบจีนและสหรัฐโดยหาข้อได้เปรียบในมหาสมุทรนอกจากนี้พวกเขาต้องการทำให้จีนถ่วงดุลอิทธิพลของเมียนมา นักวิเคราะห์ยังบอกว่าความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์เป็นปัจจัยสำคัญในการนำเข้าอาวุธจากรัสเซียมากกว่าสหรัฐอเมริกาและเยอรมัน รัสเซียได้สนับสนุนการติดอาวุธให้กับ National Unity Government โดยการขายอาวุธอย่างผิดกฎหมายซึ่งเป็นการซื้อขายอาวุธในรูปแบบ PDF ธุรกิจการค้าอาวุธนี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคน 2-3 คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำทางการทหารเพราะพวกเขานำเข้าอาวุธเหล่านี้อย่างผิดกฎหมายโดยตลาดมืดและพวกเขาก็ขายอาวุธเหล่านั้นในราคาแพงให้กับเมียนมา ในภาวะที่สถานการณ์การเมืองในเมียนมายังคงตึงเครียดและการค้าอาวุธในตลาดมืดยังคงดำเนินไปภายใต้สถานการณ์ทางการเมืองในเมียนมา การรัฐประหารนั้นมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมาและรัสเซียเนื่องจากรัฐบาลทหารเมียนมามีความสัมพันธ์กับรัสเซียมากขึ้นนับตั้งแต่ภายหลังการรัฐประหาร
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580